สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการขายย่ามตามพระ ก็ได้พาท่านผู้ชมมาที่วัดไทยสามัคคีเป็นวัดของหลวงพ่อทันใจ รัตนมุ่งเมืองนะครับ เป็นสถานที่สวยงามอีกสถานที่หนึ่งของจังหวัดตาก นี่ผมก็กำลังมา เขียนบูชาโคมนะครับ เขียนชื่อ นามสกุล อันนี้โคมยี่เป่งครับ เขียนเสร็จแล้วก็มาแขวนไว้ข้างบน ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ น้ำพุร้อน แม่กาสานะครับ วันนี้คณะของหลวงพ่อเจ้าคุณธรรมดิลกได้พาคณะญาติโยมมาทัศนศึกษา เดี๋ยวความสวยงามในบริเวณนี้เป็นยังไง เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
หลวงพ่อได้มาเยี่ยมแล้วหลวงพ่อได้มา
โอ้ยกับวาสนาแล้วบุญหลายแล้วเนาะ บุญหลาย
ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาที่หมู่บ้านหนองบัวแดงนะครับ เป็น หมู่บ้านเล็กๆ ที่ล้อมรอบไปด้วยป่าไม้ แล้วก็มีโรงเรียน ชื่อโรงเรียนหนองบัวแดงนะครับ ขึ้นในสังกัดเขตพื้นที่การศึกษาตากเขต2นะครับ
พอยีธรรมดิลก เยี่ยมมาก นี่ สาธุสาธุสวัสดีนมัสการ
วันนี้เราได้มีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อที่จะไปเยี่ยมในเขต ดินแดนของพม่าก็เลยแวะ มอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การศึกษาให้นักเรียน ชาวกะเหรี่ยงแล้วก็ขอแสดงความดีใจกับคณะ สงฆ์และ ชาวขอนแก่นทุกคนที่ได้มีโอกาสมาชาวกาฬสินธุ์อำเภอพลด้วย เราจะได้ให้ทุนการศึกษาด้วย เพื่อให้กำลังใจแก่เด็กทั้งหลายที่ท่านพระครูธรรมาภิสมัย จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิจิตรสารขอนแก่นมาเป็นผู้ประสานงานด้วยขออนุโมทนาก็ขอบคุณ